มาจ้าทุกคน เกิดอยากกินมื้อนี้พี่อ้วนสิพามาคั้นส้มผักเนาะ พี่อ้วนอยากได้ส้มผักไปกินกับป่นกับแจ่ว สิกินกับตำบักหุ่งจั่งซี้แหมจ้า คิดอยากแหมน้ำลายแตก หาซื้อยากก็คั้นกินเองนี่ล่ะ สูตรคุณยายจ้า คุณยายพาเฮ็ดเนาะ ก็ได้เป็นหอมบั่วกับกะหล่ำ เราได้ผักมาแล้วเราก็ไปเริ่มจัดการเลยจ้านี่ หอมบั่วเราก็สิเอามาคั้นเนาะจ้า เอาเกลือโรยแล้วก็คั้นเพิ่นจักประมาณสองน้ำเด้อจ้า คั้นเอาน้ำผักมันออกนี่ล่ะ น้ำเหม็นเหม็นเขียวเขียวเพิ่นน่ะ คั้นแล้วก็บีบน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดจ้า เนี่ยให้มันยุบจั่งซี้ถือว่าใช้ได้เดะนี่ คั้นแล้วก็บีบน้ำออกจ้า ไปพักไว้ทีนี้ ต่อไปเราก็สิเอากะหล่ำเนาะมาเฮ็ด เฮ็ดคือกันเลยจ้ะกับหอมบั่วว่างหั้น โรยเกลือแล้วเราก็ยำมันโลดบัดนี้ บ่ต้องย้านมันเละเด้อจ้า บ่เละ พอดีคำเลยนี่ นี่พอเพิ่นสลดแล้วสองประมาณสองน้ำเกลือนี่ล่ะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้ละ เราก็ไปปรุงรสเนาะ ใส่ชามกะละมังใส่หม้อก็ได้ เอากะหล่ำกับหอมไปใส่กัน แล้วเราก็สิปรุงรสชาติเพิ่น ส้มผักนี่ก็สิมีแค่เกลือเด้อจ้ากับผงนัวจักหน่อย เกลือนี่พี่อ้วนใส่ช้อนหนึ่งซะก่อน เพราะว่าเราสิได้ชิมเบิดอยู่เนาะ สูตรนี้พี่อ้วนสิใส่แค่น้ำข้าวหม่าเด้อจ้า เอาข้าวเหนียวไปหม่านั่นล่ะข้ามคืนแล้วก็เอาน้ำมันไว้ ถ้าผู้ใดบ่ได้นึ่งข้าวกินเองก็ซื้อข้าวเหนียวที่เขาขายนำตลาดนั่นล่ะจ้า เอาประมาณจักช้อนโต๊ะหนึ่งนี่ล่ะ เอาไปล้างน้ำแล้วก็มายำใส่น้ำเปล่าแล้วก็ยำใส่ เดี๋ยวก็ชิมรสเบิ่งก็สิมีรสชาติประมาณว่าเค็มจักหน่อยแล้วก็นัวๆเนาะ ได้เรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาไปพัก หาตลับหากระปุกมาใส่ปิดฝาดีๆเด้อจ้า ประมาณจักสองสามมื้อนี่ล่ะ ปิดไว้ ประมาณนั่นล่ะประมาณสองสามมื้อเพิ่นก็สิมีรสชาติส้มเปรี้ยวขึ้นมา เดี๋ยวคลิปหน้าพี่อ้วนสิพามาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเราจักสองมื้อก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดเบิ่ง เดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ นี่ปิดฝาเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้าส้มผัก